สัพเพสัตตา
ทาโหนตุ
สัทธาโหนตุ
อเวรา
อเวรา
สุภชีวิโน
สุภชีวิโน
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
เป็นผู้ดำรงชีพ
จงเป็นผู้ดำรงชีพ
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กตังปุญญัง
กตังปุญญัง
กตังไมหัง
กตังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภวันตุเต
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงได้เสวยผลบุญ
จงได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บำเพ็ญ
ได้บำเพ็ญ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
แล้วนั้นเทอญ
แล้วนั้นเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ
วันนี้อะไร คณะจะมาจากวัดโบสถ์ จะขอแผ่อุทิศไปแด่ดวงวิญญาณที่เสียชีวิต อยู่สถานที่นี้หรือที่อื่นๆ ที่รับรู้ถึงกระแสจิตแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ได้แผ่ไป ขอให้ท่านเหล่านั้นจงอนุโมทนาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายแผ่ไปให้นี้ด้วยเทอญ สาธุ
สาธุ
โอ้ย เย็นเนาะ <laughs> เย็นไหม